ปากพ่อผมนะ
โอ้ ใช่แล้วนี่
ดีได้เลย พี่ก็ให้รู้แต่ว่าพี่เบียร์แบบไม่ได้ตื่น ตื่นเข้าไป อ่าอ่าอ่าเบียร์ทำดีๆเบียร์ทำดี
อ้าวอุ้ย นายกอะ สวัสดีค่ะ
ๆไม่ได้นะไม่ได้นะ
เออสวัสดีค่ะ
เพราะขบวนสวัสดีค่ะขบวนที่หนึ่งก็จะกลับบ้านกลับเมืองกันหมดแล้วนะคะ หาต่อต่ออันนั้นตะหลงอ่ะก็มีทางมันปิดร้าน เป็ดไปที่โรงเรียนใช่ไหม
ใช่
ว่าแล้ว
เห็นไหมเอ้ยว่าแล้วมันต้องไปโรงเรียน
เปิดปิดแล้วเปิด
ไอ้เป็ดต้องไปโรงเรียน
นี่มาหมาป่านนี้อะต้องต้องฝ่ายเจ้าวะ เอออุ้ยอันนี้มี
ประเพณี
นางกวักนางกวัก
เอานางกวักเต้นแน่ นางกวักงามนะนี
บุญนางกวักคืองานไหมล่ะ
่
เว้ย อาบน้ำก่อนจ้ะ
ก็ให้ในอันนั้นก่อนกะแล้วจะว่าที่ว่ารักน้ำของเนี่ย
ค่ะเอ้า
อะไร ระวังเที่ยเนอะ
ไอ้ไอ้หลายอันพี่ละเนี่ยฮะไอ้ซักเจ้าเนี่ยไอ้หลายอันนั่นละ เออบ่มีคนแล้วแม่นปะ
หอยตะวันดีๆได้หอยตะวันดีๆได้
อาบน้ำก่อนกาเด้อพี่น้องเอ้ย
กำนันกาห้องอย่างเงอ
ที่อื่นแม่บ่มีเด้ออาบน้ำก่อนกาเนี่ย
ห้องอย่างเงอกำนันกามันห้องอย่างเงอ
กำนันโชว์เสียงกาเลยสิกำนัน กำนันยิงกระโพกกำนันยิงกระโพกถ้าเจ้าจะยิงเขาจะไปยิงเองนะ กำนันยิงยิงกระโพกโชว์กรรมการเด้อ
เขินแล้วกำนันกู
เมื่อในในยุคประมาณห้ากิโลแรกขึ้นเลยลง
อันนี้พี่เหลออ๋อจังขานผู้เฒ่าโอ้
มาเร็วเลยอาบน้ำยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเห็นกรรมการไหมเนี่ยกลัวกันบ้างไหมเนี่ย แล้วเราจะ
กรรมการไม่ให้กลัว เขาไม่ได้ให้กลัวกรรมการเนี่ย
อ๋อมันมาเป็นหมู่บ้าน <laughs> บ้านผสมสังขารผู้เฒ่า
สี่เดือนแล้วถึงเดือนสิบสองเลยว่าให้ได้ยังอ่ะ
ฮะ
เริ่มเดือนสี่ ไปถึงเดือนห้าแห่
เป็นไฟมาเที่ยวแท้
เอ๊ะก็คือสอง มันมามีปลายฮือน่ะ
ตาฮันละหมีพี่เหลอแล้วนะ ป้าตาเจ้าละหมีพี่เหลอกำลังบ่มีน้ำดื่มนี่บ่
อ่า
เอาย่า อ๋อนึกว่าอยู่อยู่ฮัน
ขอกระมาขอกระมาสู่ขวัญข้าว
เอ้าอาชีพ
เอาอันนี้ก็ได้สู่ขวัญกันอยู่บ้า
สู่ขวัญอยู่นี่ เว้ยเอาสวรรค์เลยเนาะเนี่ย สลักกระพา
สู่กันแล้วขอข้าวต้มกันเนอะ
สามสี่ห้าหก เจ็ด
เจ็ดแปดเก้า
หก
หกสองเดือนที่จะว่าเอาเลย
พอละบอกเอ้ยบ่เอาละเออ
พูดอีกไง เหลือช่วงอีกไง
ใช่
ได้สิบเอ็ดนะ
ครบ
ได้สิบเอ็ดนะ
เออได้ข้าวเหนียวเดี๋ยวไปดูอันอื่นดู ถือถือนะดูให้ดีๆนะ ค่ะซื้อจนไม่รู้อย่าเอาซ่องเลยลงแล้วว่ามันเต็มไปหมดทุกซ่อง เดือนเจ็ด พี่ได้ประเพณีนะทุกเดือน
แม่ ทั้งปีแม่ไม่มีหยุดเทศบาลเนี่ย
ถ้าเดือนอ้ายอะไรได้อยู่ข้างหลัง เขาเริ่มเดือนสามมา
ก็เดือนอ้ายมันเดือนสุดท้ายไงเขาเขาจะเริ่มตั้งแต่ เดือนอ้ายเดือนยี่
ใช่แต่นี่เขาเริ่มเดือนเดือนสามมา สามสี่ห้าหก
เดือนอ้ายเดือน